เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปพัทยา ขอกินไข่แมงดาก่อนไม่เคยกินเลยนะ
กรุบกรุบ
ถ้าอร่อยน่าจะมีเมนูนี้ในรายการเรา
มัน
ปูออกลูกเป็นตัว
มาเท
คืออะไร
มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
กินน้ำก่อน bowkanyarat เย้ ฮายทุกคนสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเราเปิดคลิปกันหน้าบ้านอีกแล้วค่ะแสดงว่าวันนี้เราจะต้อง
เดินทางอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราลุงน้อยลุงน้อยไปอยู่ฝั่งนี้นะโบเริ่มเบื่อการกินในบ้านแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกินข้างนอกบ้านแต่ครั้งนี้คือเป็นการไปที่ไกลมากนะปกติจะอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมแต่วันนี้เราจะไปกินยำเพราะว่ายำที่พัฒนา พัทยาเด็ดมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปพัทยา แต่ไม่ขับเองนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบหลับในดิฉันเช่ารถตู้มาเลยเราไปนอกสถานที่เราต้องแบบว่าแต่งตัวแบบจัดจ้านนิดนึงทั้งชุดทั้งรองเท้าเลยทุกคนชุดจาก SHEIN นะคะทุกคนน่ารักมากแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่ชุดเดียวนะวันนี้เราจะเปลี่ยนถึงห้าชุดถ้าเราทำไหวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์กันที่พัทยาด้วยค่ะแต่ว่าไปถึงพัทยาต้องกินยำนะคะจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะบ๊ายบายอุ้ยทุกคนร้านนี้เป็นร้านยำที่แบบเหมือนคาเฟ่เลยดูดิมีมุมถ่ายรูปด้วยแล้วก็โอ้มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย และนี่คือเมนูของเรา โอ้โห โอ้โห เมนูในวันนี้เราต้องมีอะไรรองท้องหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเฮ้ยมีข้าวขาหมูด้วยเหรอเอาข้าวขาหมูหนึ่งค่ะหอยนางรมทรงเครื่องหนึ่งค่ะยำไข่แมงดาไข่ปลาไข่ปูหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูบนโต๊ะว่าเป็นยังไงทุกคนโบสั่งเยอะมากเลยนี่ค่ะวัยรุ่นท่านหนึ่งมีกันอยู่สองคนนี่ และนี่นะคะคืออาหารของเราในตอนนี้นะคะทุกคนและในตอนนี้นะคะที่ฉันได้ทำการเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยจะบอกว่าวันนี้เอามาหลายชุดมาก ชุดนี้สวยมากเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู เป็นยังไงคะชุดสวยไหมคะทุกคนถ้าเกิดสวยนะคะอย่าลืมใส่โค้ดนะคะอันนี้คือแค่เป็นชุดที่สองเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรากินยำเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดที่สามถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ photo look เหรอเขาเรียก photo เขาเรียกว่าอะไรอะ photobook เหรอ photobook คืออะไรอะเอออะไร look look book book นั่นแหละทุกคน <laughs> อย่าลืมดูให้จบนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านและตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับรายการนี้กันอีกแล้วนะคะโบกินโชว์ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยโบกินโชว์มีสมาชิกเพิ่มมาอีกถึงสองท่านด้วยกันนะคะนั่นคือนกน้อยที่โผบินแล้วก็ซูนีเสือเปีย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 เฮ้ยร้านนี้ไม่เคยมากินมาก่อน
ไม่ต้อง
ใช่
เลยแต่ว่ามีข้าวด้วย ร้านนี้คือมีข้าวอาหารตามสั่งด้วยกินข้าวขาหมูต้องกินกับอันนี้นะ
พัทยาเพื่อนๆ กระเทียมเจียว
พริกและกระเทียม
กินข้าวเลย เย็นหมดแล้ว
ไปไง
อยากทำไปเล่นกับร้านนี้เฮ้ยข้าวขาหมูหวานนำ
อันนี้อะไร
อืมถ้าหวานนำนี่อร่อย
ไม่รู้
ผักอะไรมั่วเนี่ย
ผักไอ้นี่
เฮ้ยร้านนี้ทำมันเล่นนะร้านนี้อร่อยนะข้าวขาหมูจะหวานเลยแต่ว่าโบเป็นคนชอบกินหวานนะทุกคนโบก็ไม่แน่ใจอันนี้สั่งมาเพิ่ม
ผักอีแม่
จะเป็นปูไข่ดองซีอิ๊วนะคะ
เอาเข้าไป
กับอันนี้คือ
หิวแล้ว
ยำกุ้งสดจะบอกว่าห่างหายจากการกินแบบยำมื้อใหญ่ไปนานมากนะทุกคนเพราะว่าเราทำแต่เมนูอะไรวะ ไม่แน่ใจอุ้ยมันเต็มโต๊ะเลยอะ
เต็มเลย
มันเลิศ
หืม
เดินออกไปได้เลย
ได้เขาไม่ว่าแล้ว
อ่ะอย่างแรกประเดิมด้วยปูดองซีอิ๊วนี่คือปูดองซีอิ๊ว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 
เกรงใจมากเลยคือเจ้าของร้านอยู่แถวเนี้ยแล้วแบบเราเสียงดังมากอะ แบบเราไม่ค่อยกล้าคอมเมนต์ตรงๆแต่เราต้องคอมเมนต์ตรงๆ
หืมแปลกอะมะซีอิ๊วของเขามาลองชิม
ขาหมูอร่อย
คืออะไรนะ
ก็ซีอิ๊วแหละ
ไม่ใช่มันหวานเฮ้ยมันยังแข็งอยู่เลยว่ะทุกคนโบขอโทษนะแต่ว่าโบขอเปลี่ยนได้ปะกินอย่างอื่นก่อนได้ไหมนี่มันนี่มันแข็งอะอ่ะขอไปนี้ก่อนจะบอกว่าในชีวิตไม่เคยกินไข่แมงดาเลยแต่เคยกินแต่เคยกินแต่น้ำพริกแมงดาแต่อันนี้จะเป็นไข่สามอย่างก็คือไข่ปลาริวกิวไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดานะคะขอกินไข่แมงดาก่อนไม่เคยกินเลยนะ
กรุบกรุบ
ถ้าอร่อยน่าจะมีเมนูนี้ในรายการเรา
มัน
เป็นไง
อืมไม่มีกลิ่นแมงดาเลยอะ
ไม่มี
โบนึกว่ามันจะมีกลิ่นแมงดา
แมงดาทะเลเหมือนเต่าตัวเหมือนเต่า
จริงปะ เฮ้ยอร่อยมาก
ตัวเหมือนเต่า
น้ำยำเปรี้ยวหวานนำอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างเรามาอยู่แล้วถึงจ้างก็ต้องพูดตรงๆนะคะสามไข่อยู่ในคำเดียวนะคะทุกคน แบบนี้
หนึบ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 
อือหือมากินสามไข่
จะทำไข่เป็นไง
ไข่แมงดามันอร่อยสุดยอดไปแล้วล่ะ
โคตรอร่อยเลย อร่อยมาก
เด้งดึงดึงดึง
อืม
เฮ้ยอร่อยมาก อือหือนี่คือยำกุ้งสด
พลาดไม่ได้อันนี้
แบบนี้
เมนูเด็ดของอ้วน
ปูม้า
กินข้าวขาหมู
ช่องเรานี่กินเก่งนะมึง
อือหือ
ต้องกินให้ได้นะพี่น้อย
กุ้งสะอาดมากกรึบๆเลยคือตอนแรกอะว่าให้น้องหาร้านที่มันแบบ local เลยทุกคนแบบว่าไม่ได้เป็นร้านใหญ่ขนาดนี้แต่พอมากินร้านเนี้ยอร่อยนะอร่อยเลยแล้วก็อีกอย่างนึงอาหารหลากหลายมาก
อืมอร่อย กุ้งตัวพอดีพอดี
อืมอย่างตำตัว
อืม เน้นไปทางปู
อืมตำซั่วอย่างกลางๆรสยังไม่จัดมาก
อันนี้อร่อย
แต่ยำเลิศนี่คือยำแซลมอนที่นี่คือเขาได้ใส่อันนี้ด้วยนะ
วาตาบะ
เขาเรียกว่าตะไคร้มีวาซาบิให้ด้วยเอ้ยแต่โบอ่ะเคยเห็นหลายช่องอ่ะชอบกินยำแล้วใส่วาซาบิด้วย
อุ้ย
ไม่เคยทำเลยนะไม่เคยกิน
กินได้เหรอ
อ่ะลองก่อนอ่ะลองนิดนึงนะแบบนี้
เจอกันอีก
วันนั้นดู
ตลก
วันนั้นคือกินเยอะไปไง เอ้ยปรี๊ด <chuckles>
แต่โบต้องบอกก่อนโบเป็นคนไม่ชอบกินแบบวาซาบิไม่ชอบเลยพอลองกินก็ยังไม่ชอบแต่จะบอกว่ามาม่าที่แบบว่าไม่ค่อยได้แบบมาจุงจิ้งตรงนี้เพราะว่าแกเป็นคนไม่ค่อยกินยำนะแต่ว่าเนี่ยเราจะแบบคอเดียวกัน
อร่อยนี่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  เรามันสายยำ
อื
กินเข้าไป
ม
จะได้โตไวๆ
ทุกคนยำแซลมอนมันเลิศมากเลยอะ อันนี้คือยำหมูกรอบเป็นหมูสามชั้น
อร่อยมาก อืม
หืมสารภาพก่อนว่า
อร่อยมาก
หน้าตาดูเหมือนจะไม่กรอบ
เออกรอบเหรอ
กรอบ
อร่อยอ่ะ
และคำนี้ขอมอบให้น้องโบว์กัญญารัตน์
อืม
อือ และนี่คือปูดองซีอิ๊ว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 เลิศบอกเลิศนะโบอยากรู้ว่าปูไข่เนี่ยมันคือไข่ของเขาเลยใช่ปะคือไข่ที่จะเกิดมาเป็นปูเหรอ
โอ้โห หนาวหนาวหนาว ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมันคือไข่อะไรอะ
เขามาฝากไว้ไง
ไข่ปูไงเขาจะเกิดมาเป็นลูกปู
ใช่เหรอ
ใช่เพราะทุกคนมีลูกก็ต้องมีไข่เลย
ปูออกลูกเป็นตัว
ออกเป็นไข่
เออ เป็นตัว
ไข่ก่อน
ปูออกลูกเป็นตัวเนาะ
ใช่ไหมคะ
ใช่วางไข่ก่อน
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ใช่ไหม อ๋อแล้วนี่คือไข่อะไร
ไข่ปูไง
แวะเข้าสารน่ารู้แปบ
ไข่ในกระดองปูที่เห็นบ่อยในเมนูปูไข่ดอง ปูไข่นึ่ง มันคือไข่ที่แม่ปูผลิตขึ้น เมื่อเต็มกระดองจะดันผ่านท่อน้ำเชื้อพร้อมผสมกลายเป็นไข่เม็ดเล็กๆนับแสนฟองจับตัวเป็นก้อนอยู่ที่จับปิ้งปู
ที่บอก
ไข่ปูคือนุ่มนวลหอมละมุนละไมจัดว่าดี
ดี
เอารู้ไหมเอารู้ไหม
อืม
มา
อันนี้ไม่กินไม่ได้เลย
อืม
อันนี้ขอขอจานแยกเลยค่ะคือเคยไปกินร้านหนึ่งมาแล้วเขาทำไงรู้ไหมเขาคลุกมาเลยอร่อยมากอันนี้คือเพื่อนๆนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะนี่ใส่พริกเผาลงไป แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ซีฟู้ดลงไปแบบนี้เทอันนี้ลงไปได้เลย
ไม่ได้ มันไม่ได้อรรถรสเลย
ได้และทำแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ โอ้โห ทำแบบนี้เชื่อโบ
มันจะได้อรรถรสป่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆจะได้โตไวๆ
จะได้โตไวๆ
โบอยากรู้แค่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันนานกว่านี้มันจะโตขึ้นไหมหรือมันเป็นพันธุ์เล็กอยู่แล้ว
อร่อยเนาะ
อืม
อืม
มาที่ของดองบ้างนี่จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะประมาณนี้ หุยงงว่าแบบปูดองเมื่อกี้ไม่ค่อยมีกลิ่นซีอิ๊วนะจะเป็นกลิ่นเหมือนน้ำตาลอะแต่อันเนี้ยไม่กลิ่นซีอิ๊ว
เป็นไง
ยัดเข้าไป
อันนี้พูดตามตรงเลยนะ
เขาชอบกินอย่างเงี้ย
ดอก
จริงๆเขาอาจจะแบบว่า
เหมือนหั่นไม่สวยอะทุกคนเนี่ยหั่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะกุ้งก็ดูแบบตัวไม่ค่อยสวย
แต่รสชาติ
แต่ รสชาติโอเคเลยรสเลยนะอันเนี้ยต่อไปอันนี้คือสิ่งที่รอคอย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 อันนี้เป็นยำของทางร้านเลยนะคะเขาเรียกว่า
ยำรวมมิตร
ยำรวมปากมันคือร้านชื่อมันปากแต่เมนูนี้คือยำปากมันนี่คือปูม้า อันนี้ปูม้าอะไร
หมาเทศ
คืออะไร
หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่
หมาตัวใหญ่
กินน้ำก่อน
ปูติดคอ
อือ
อืม
ทุกคนรู้ป่าวว่าเนี่ยคือการเปิดโลกเดี๋ยวกลับไปเนี่ยจำเลยนะไข่ปูซื้อที่ไหนไข่ปลาริวกิวซื้อที่ไหนเนี่ยไข่แมงดาซื้อที่ไหนทำแน่นอน
ยำไข่มหาสมุทรเอออันนี้เลิศ
อืม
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 ไข่อร่อยจริงยำมันปากสำหรับวันนี้ก็คือจะบอกว่าอาหารตามสั่งก็เป็นไง อาหารตามสั่งอร่อยคือพอกินข้าวขาหมูก็คืออร่อยคือเขาไม่ได้มีแค่ยำอะทุกคนแต่ว่าเขาจะมีเป็นพวกอาหารตามสั่งด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่กินยำก็สามารถมาได้นะคะแล้วก็ถ้าถามว่ามาแล้วเราแนะนำอะไรอันนี้คุ้มคือจริงๆน้ำยำเหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าอยากกินเผ็ดต้องเพิ่มเผ็ดสำหรับโบกินเผ็ดถือว่ายังเฉยๆยังไม่เผ็ดมากแล้วก็อันนี้ก็ต้องสั่งแล้วทำทำตามนี้ด้วยนะคะอร่อยโอเค
ผมไปทำ
แล้วพอกุ้งไม่ทำใครใครเข้า วันนี้นะคะเดี๋ยวไปต่อนะคะเดี๋ยวขอแยกไปเปลี่ยนชุดด้วยเพราะวันนี้มีหลายชุดนะคะสำหรับใครที่อยากมาทานก็ก็มาได้นะคะยำมันปากโอเคค่ะ
ครับมา ปากมันไหมเหรอ
มันปากแต่เมนูนี้ปากมันราคาในวันนี้ที่เรากินก็คือประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางร้านคือแบบน่ารักมากเลยลดประมาณ
มันปาก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะโอนเต็มนะทุกคนเราจะโอนยอดนี้นะคะเพราะว่าช่วยช่วยกันถ้าเป็นพวกผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณเป็นเจ็ดสิบบาทแต่นี้เป็นกุ้งนะทุกคนยำที่มีแบบจานใหญ่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นมีทั้งไข่นู่นไข่นี่เยอะแยะไปหมดเลยราคาดีมากทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักที่ชายหาดนะทุกคนไปถ่ายรูปเล่นนะคะแล้วก็เปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดค่ะและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
พัทยา
และตอนนี้นะคะชุดที่เราใส่อยู่นะตอนนี้นะคะก็คือชุดของ SHEIN นะคะจะบอกว่าชอบชุดนี้มากเลยทุกคนมันเป็น feel แบบ เหมือนจะเรียบนะแต่ก็ไม่เรียบเห็นปะมันจะมีฉีกนิดนึงแล้วก็สำหรับคนที่ตัวแบบอย่างโบอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่ช่วงบนเล็กใช่ไหมแล้วก็ช่วงล่างตรงเนี้ยจะใหญ่ใช่ปะรู้สึกว่ามันโอเคแบบได้โชว์สัดส่วนนิดนึงเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าชุดที่เราใส่ในวันนี้นะคะถ่ายออกมาแล้วจะเป็นไงไปดู และในตอนนี้นะคะนี่คือยำร้านที่สองของเรานะคะนั่นก็คือยำปูเลสเบี้ยนจะบอกว่าโบทำ ไอ จี story ไปใช่ป่ะที่แบบถามว่าเราควรจะไปกินร้านไหนมั่งก็จะมีคนบอกยำปูเลสเบี้ยนอะมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะทุกคนแล้วก็ after ยำแต่ว่าวันนี้เรากิน after ยำไม่ได้เพราะว่า after ยำมาเปิดดึกใช่ไหม
ใช่
ใช่เนาะ
เปิดเย็นๆเลย
เออเขาเปิดเย็นๆแต่ว่าเราอะมาได้แค่ช่วงเช้าเพราะเราจองรถตู้ช่วงเช้าและในตอนนี้นะคะนี่คือชุดกิน อ่ายำปูเลสเบี้ยนนะคะ ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นยีนนะคะแล้วก็รองเท้านะคะแล้วก็เสื้อนะคะจะบอกว่าใส่สบายมากของ SHEIN ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะคะของ SHEIN เดี๋ยวเราจะแบบขออนุญาต insert สวยๆแบบเดินไปกินยำค่ะ ชุดไปกินยำค่ะปะ และในตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะหน้าสวยมากคือแบบกล้องดีใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดกล้องดีกดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูกันนะคะที่นี่ยำปูเลสเบี้ยนต้องสั่งปูอันนี้แบบเมนูแนะนำเป็นอะไรดีคะ
Signature ของเราคือยำปูกับปีกไก่นะคะของขึ้นชื่อทางร้าน
ยำปูกับปีกไก่เอามาอย่างละหนึ่งก่อนค่ะ
ได้ค่ะยำปูร้าเนาะ
อันอ๋ออันนี้คือเมนูมีเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
จ้าของเราเมนูน้อยแต่แซ่บทุกรายการ
อ๋อ แต่ร้านดังมากเลยนะคะลง story คนแนะนำว่าต้องมาร้านนี้เลย และนี่คือปีกไก่เขาบอกมาที่นี่คือปีกไก่ต้องกินปีกไก่นะ
ทำไมมันอร่อยไง
เออเขาบอกอร่อย โอ้โห โอ้โหเข้าใจแล้วว่าทำไมดังแบบมันจุยซี่มากเลยอ่ะมันมีความแบบฉ่ำน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อร่อยอ่ะ นุ่ม
หืมเฮ้ยไก่อร่อยจริงนี่คือตำปูปลาร้า
นุ่ม
เอ้ยไม่ใช่ปูอ่ะ ตำปลาร้าที่ใส่กุ้ง เข้าใจแล้วทำไมมีเมนูน้อยแต่คนเยอะมานี่ใครไม่สั่งอันนี้ถือว่าพลาด
ทำรายการกินเราต้องช่วยกัน
ช่วยกันหน่อยโบนี่อะไร
ปูไม่คาวเลยทุกคน
โบนี่อะไร
แต่ร้านนี้จะมีความติดหวานไม่ใช่ติดหวานหวานหวานมันจะมีความแบบเป็นน้ำยำที่หวานนำพูแต่ปูเลิศนะ
อืม
พูแต่เมนูเขาน้อยจริงเนาะ
ดูเหมือนไม่มีอะไรอะเนาะ
แต่คนเยอะมากเลยเนี่ยเพิ่งเปิดประมาณเนี่ยบ่ายสองที่เรามา
เขาเปิดบ่ายโมง
เขาเปิดบ่ายโมง
เอาเหรอ
อูหน้าขาวมากนะเนี่ย ตอนหน้าขาววะ
ไม่
ในนี้คือลอยแบบเข้าใจคำว่าลอยออกมาเลยปะ
เมนอะชอบทัก
เฮ้ยเหมือนกัน
ทุกคนตัวจริงมันไม่ได้ลอยขนาดนี้นะ แต่ก่อนมีใครกินแบบนี้ปะโบราณอะ
มีมี
ไม่เอาดีๆเอาแบบสมัยลุงน้อยมีคนกินแบบนี้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
นี่ไงไม่เอามั่ว
มีใครเอาไหม ซี เอฟ เลยเร็วๆขอจอสองห้าตะ แล้วรู้ป่ะมันจะมีผู้ช่วยอยู่สองแผนกก็คือไม่เป็นแผนก YouTube กับเสื้อผ้าและแผนก YouTube อะ
ไม่กินปลาร้าบ้างปลาร้าต้องสะอาดแล้วก็ไม่กินพวกของดองของคือแล้วมันเราต้องไปกับเราตลอดแต่มันก็จะไม่มีเพื่อนกิน
แต่วันนี้เสื้อผ้ามาด้วยแผนกเสื้อผ้ามาด้วยก็จะหนักสองคนนี้เป็นพิเศษเนี่ยไอ้สองคนนี้คือกินเหมือนแข่งกินตอนนี้เอาอะไรเพิ่มไหม โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบกินยำนะคะ ก็จะไม่มาไม่ได้เลยนะคะยำปูเลสเบี้ยนคือดังมาก คือเปิดบ่ายโมงใครมาพัทยาอย่าลืมมานะคะ ก็จะมี after ยำเนาะแล้วก็จะมียำปูเลสเบี้ยนที่แบบคนแบบทักมาเยอะมากว่าต้องมาร้านสองร้านนี้
มาให้แล้วนะ
เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้ามา after ยำสำหรับพัทยาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน และในตอนนี้นะคะ ก็เปลี่ยนอีกชุดหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเรากินยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะบอกว่าทั้งสองร้านอะคุ้มค่ามากนะทุกคนแล้วก็แบบชวนให้ทุกคนมานะ ถ้าเกิดว่ากินยำที่พัทยาเพราะว่าแบบคุยกับเจ้าของร้านเนี้ยเขาก็ประสบปัญหาเยอะนะ ช่วงที่แบบโควิดบ้าง หรือว่าช่วงที่แบบว่าโดนปิดร้านไปอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนเพราะว่าร้านก็กลับมาได้นะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครมาพัทยาก็แนะนำให้มากินอาหารกันเยอะๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ชุดที่โบใส่ในวันนี้นะคะ ทั้งหมด ห้า ลุคในวันนี้นะคะ เป็นของ SHEIN นั่นเองค่ะ จะบอกว่า SHEIN ก็คือมีหลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์คือแบบอย่างโบอย่างเงี้ยเป็นสาว plus size ใช่ไหมคะ ก็คือจะหาเสื้อผ้าใส่ค่อนข้างยากมากๆเลย SHEIN คือครบจบมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีทั้งของผู้หญิงของผู้ชายแล้วก็ของเด็กนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครนะคะ ที่อยากรู้ว่าชุดที่โบใส่แต่ละชุดนะคะ เป็นชุดไหนนะคะ โบก็ใส่ ไอ ดี ไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปตามหากันได้นะทุกคน และที่สำคัญนะคะ มีส่วนลดค่ะทุกคนไปตามกันที่แอป SHEIN ได้เลยนะคะ และโบมีโค้ดส่วนลดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ค่ะนี่ คือแค่ใส่โค้ดของโบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ส่วนลดทันทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในวันนี้ที่เรามาทานอาหารกันในวันนี้ค่ะ
เพื่อน ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากไหมคะ
ใจเต้นตึ๊ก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 
ใจเต้นเลยนะคะอาหารยำร้านแรกเป็นยังไง
ใช้ได้อร่อย
อร่อยเลยบรรยากาศดีไหม
อร่อยมากเลย
ดีมากเงียบ
ยำร้านที่สองเป็นยังไง
อร่อยมากเลย
อร่อยที่สุด
อร่อยสุดเลย ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปไหนเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือใครมีร้านเด็ดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะคะ แบบอยากแบบบ้านหนูอยู่แถวนนทบุรีบ้านหนูอยู่แถวนครสวรรค์บ้านหนูอยู่แถวสิงห์บุรี มีอะไรเด็ด ๆ ก็บอกได้นะคะ
นะ
เราจะตามถึงที่เลย
นราธิวาสก็ไปนะเพื่อน
ไกลอยู่แต่ไป ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณ SHEIN ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณนกน้อยที่ผมบิน แล้วก็คุณสุนีเสือเปียนะคะที่มาร่วม
ขอหน่อยได้ป่ะ
ขออะไรคะ
เพื่อนติดโควิดบอกชื่อได้ไหม
ทำไมอ่ะ
สงสารเขา
ไม่โทรไปหาเขาอ่ะอ๋อหมายถึงเพื่อนที่เป็นแฟนอ่าใคร
ฝากบอกฝากบอกให้
จูลี่หายไวๆเด้อจูลี่
จูลี่
จูลี่ติดแล้ว
โอ้ยจูลี่ไม่ต้องกลัวคือโควิดเนี่ย ถ้าเรารู้ตัวแล้วเราได้รักษาแล้วปลอดภัยแน่นอนจูลี่
ที่ส่งเสื้อให้ลุง
ไม่เป็นไรจูลี่โบก็เคยติดมาแล้วไม่เป็นไร มันชิว
เขาถามว่าพี่โบติดกี่วัน
รักษาได้ก็หาย
ๆของโบสิบสี่วันโบเป็นเดลต้าไงแต่ตอนนี้จะเป็นโอไมครอนหมดแล้วก็คือ
เบา
เบากว่าเดลต้าแต่ก็ไม่ควรใช่ไม่ติดได้ก็ดีที่สุดโอเคค่ะสำหรับวันนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้
แต่ไม่ติดได้ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ